กรมบัญชีกลางได้ประกาศโครงการนำร่องวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ขนาดสูงสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลข้าราชการอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับถือได้ว่าเป็นครั้งแรกครับที่กรมบัญชีกลางได้ขยายขอบเขตการเบิกจ่ายที่ก่อนหน้านี้เน้นไปที่การรักษามาสู่การป้องกันโรคด้วยวัคซีนครับไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดต่อที่ระบาดตลอดทั้งปีครับทุกคนมีโอกาสเป็นไข้หวัดใหญ่ได้สมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยจึงมีคำแนะนำว่าทุกคนควรจะได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละหนึ่งครั้งโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงและผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเพราะว่าหากติดเชื้อมักเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจนถึงแก่เสียชีวิตได้วัคซีนไข้หวัดใหญ่มีสองชนิดด้วยกันนะครับก็คือขนาดมาตรฐานและขนาดสูงอีกทางเลือกสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปครับ
โครงการให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้สูงอายุของกรมบัญชีกลางผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีที่เราสามารถที่จะให้การป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่หรือว่าลดความรุนแรงหากคนที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยไปติดเชื้อไข้หวัดใหญ่มาก็สามารถที่จะลดความรุนแรงของโรคลงได้จะได้ลดอัตราการนอนโรงพยาบาลลดอัตราการป่วยการเสียชีวิตได้ยังไงก็ตามในโครงการนี้มีระยะเวลาการดำเนินการที่จำกัดส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราสามารถขยายโครงการนี้เป็นตลอดทั้งปีได้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการเข้าถึงการรับวัคซีนที่ได้รับการสนับสนุนโดยกรมบัญชีกลางได้มากยิ่งขึ้น
ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ชัดเจนนะครับ เพราะว่าโครงการดังกล่าวผมคิดว่าเป็นการให้ฟรีกับผู้ที่มีความเสี่ยงตรงจุด เพราะอย่างที่ทราบนะฮะวัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบชนิดขนาดสูงไฮโดสเนี่ย ก็เป็นตัววัคซีนที่มีการพิสูจน์ทางการแพทย์ว่าลดการติดเชื้อได้ดีกว่าวัคซีนเดิม เพราะฉะนั้นโครงการดังกล่าวก็ธรรมศาสตร์เองนะฮะก็เห็นถึงประโยชน์นะครับ แล้วก็ ตอบรับเป็นแห่งแรกๆเลยนะครับ
คิดว่าการฉีดวัคซีนหรือการได้รับวัคซีนที่ถูกต้องตามระยะเวลาและตามที่แพทย์เห็นสมควรก็เป็นสิ่งที่จำเป็นควรจะมีการรณรงค์หรือมีการสร้างความรู้ให้กับประชาชนให้รู้จักป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดเป็นโรคไข้หวัดขึ้นได้ง่ายๆอันเป็นสาเหตุจะให้เกิดโรคอื่นๆได้อีกค่ะ ผู้ที่มีสิทธิซึ่งกระทรวงการคลังได้อนุมัติแล้วนี่นะคะภายในปีพศนี้นะคะหรือฉีดวัคซีนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตามโรงพยาบาลประจำจังหวัดซึ่งแต่ละจังหวัดก็จะมีโควต้าของยาอยู่แล้วนะคะที่จะจ่ายให้ท่านผู้มีสิทธิ์คืออายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปและเป็นบุคคลที่ใช้สิทธิของสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการค่ะ
โครงการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดสูงหรือ High Dose แก่ผู้มีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงกรมบัญชีกลางที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปในระยะที่สองนี้เริ่มฉีดได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับสำหรับผู้ที่เข้าข่ายเกณฑ์การรับวัคซีนในครั้งนี้นะครับก็ต้องเป็นผู้สูงอายุครับที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปครับเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ขนาดสูงมาก่อนนะครับหรือถ้าเกิดว่าได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ขนาดมาตรฐานมาแล้วก็ต้องเว้นไปอย่างน้อย หก เดือนด้วยกันหากท่านต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับจากหน่วยงานหรือสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการนี้เข้าไปดูได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางครับ